สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Fight thaipress ช่วงพอดแคสต์นะครับ gossip กีฬามันนะครับ วันนี้มานำเสนอ exclusive ในส่วนของบทสัมภาษณ์ของเบน เดวิสนะครับ ซึ่งโชว์ฟอร์มจบไปครับสำหรับทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะสิงคโปร์ไปได้5-0นะครับ ซึ่งเดวิสเนี่ยนะครับเบน เดวิสเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์โดยกล่าวว่าผมมีความสุขมากๆนะครับ ที่ได้พาทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะสิงคโปร์คือเจ้าตัวเนี่ยแสดงความแบบดีใจในส่วนของการทำประตูแรกให้กับทีมชาติไทย ซึ่งก็เป็นการติดทีมชาติในชุดซีเกมครั้งแรกของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะทำโชว์ฟอร์มร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยถล่มประตูส่วนของสิงคโปร์เนี่ยไป5-0ด้วยกัน ซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยจังหวะของเบน เดวิสเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยก็เป็นการเลี้ยงบอลเข้าไป ในกรอบเขตโทษนะครับ แล้วก็โดนกองหลังสกัดนะครับทำให้ทางสิงคโปร์เนี่ยเสียฟาวล์แล้วก็ได้จุดโทษ ซึ่ง เบน เดวิสนะครับเดินไปหยิบลูกบอล ลูกนั้นเลยนะครับ เดินเข้ามาแล้วก็ซัดเบิกล่องให้กับทีมชาติไทย จริงๆ สิงคโปร์เนี่ยก็เป็นอดีตทีมชาติของตัวเขาเองด้วยนะครับ โดย เบน เดวิสเนี่ยก็ได้กล่าวว่ามันสุดยอดมากนะครับ ผมรอโอกาสมานานมากที่ได้เจอกับสิงคโปร์อีกครั้ง และก็รู้สึกดีและก็รู้สึกดีที่เราได้ชัยชนะนะครับ ในส่วนของทีมชาติไทย รวมถึงได้กล่าวว่าทีมชุดนี้ผมรู้จัก นักเตะบางคนคือเขากล่าวถึง ทีมของสิงคโปร์นะ แล้วก็มีนักเตะใหม่หลายคน ซึ่งเกมมันออกมาสูสีมาก แต่พวกเขาก็ดูล้าก็หมายความว่าทางสิงคโปร์นะฮะ แล้วก็นับว่าเป็นเกมที่สุดยอดมากนะครับ ทางเบน เดวิสเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์มา ก็คือสรุปก็คือเบน เดวิสเนี่ยรู้สึกภูมิใจมากนะครับในการลงเล่นให้กับทีมชาติไทย แล้วก็เป็นการปลดล็อกตัวเขาเองด้วยก็คือโดยการทำประตูเนาะ อันนี้ก็ ต้องติดตามมาต่อครับสำหรับลูกครึ่งรายนี้นะครับเบน เดวิสสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปเนี่ยทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติกัมพูชานะครับ ที่เทียนตรวงสเตเดียมนะครับ วันที่ 14 พฤษภาคม ก็ยังมีเวลาพักอีกหลายวันเลยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ช่วง 1 ทุ่มนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25 นะครับสำหรับวันที่ 14 ครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้ก็อยากให้เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬาที่หลากหลาย บางครั้งก็อาจจะมีการสัมภาษณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมจะพยายาม มานำเสนอยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามกราบงามๆสำหรับท่านที่มารับฟังรับชมด้วยนะครับ ยังไงมีข้อแนะนำนะครับ หรือแสดงความคิดเห็นยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ถือว่า เรานะครับเป็นคอกีฬาด้วยกัน ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ